สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง คิว ก็อด นะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกหมู อ่า แจกหมูยีนแดงนั่นแหละนะครับผมนะ ก็ ซึ่ง ซึ่งในโอกาสวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ ก็ผมจะมาแจกกันนะครับ มาแจกหมูกันเลยดีกว่านะครับ ก็กติกาก็ตามนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ย้ำนะครับว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม มาหรือว่าแบบ อ่า เรียกว่าไงอะ ส่ง อ่า หลักฐานนั่นมาแคปหน้าจอมานะครับ แล้วก็ส่งมาทางช่องทางนี้เนาะ ผมจะขึ้นให้ดูหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งหมูที่ผมจะแจกนะครับ ผมจะบอกด้วยนะครับว่ามีกี่ตัวนะ ก็มีหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ หมูเฮลบอยหนึ่งตัว ซึ่งหมูยินแดงนั่นเองนะครับ อ่ะ หมูตัวที่สองของผมนะครับ ก็จะเป็น ขนปุยนะฮะ ขนปุยมีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ขนปุยมีสี่ตัวนะฮะ ก็ ก็ได้แจกสี่ตัวเลยนะครับ ใครโชคดีก็ได้ไปสี่ตัวเนาะ นะครับ หมูตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ บัมบัตครับผมนะ หมูยีนแดงเหมือนกันเนาะนะครับ หมูตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เป็น werewolf ครับผมนะ มีสองตัวนะครับ แล้วก็หมูบัมบัตเนี่ย ผมจะแจกแค่ตัวเดียวเนาะ อีกตัวนึงขอเก็บไว้แล้วกัน <laughs> นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เป็นตัวไหนดีล่ะ นี่ครับ เป็นหมูปริญญานะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวสุด ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ กริมนะครับ หมูกริมนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวสุดท้ายนะครับนะ ทุก ผมรู้นะคนน่าอยากได้ตัวนี้สุดๆแล้วนะครับ โอเค ก็ มีเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ โอเค ก็อยากแจกนะเนาะ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวใคร ทำตามนี้แล้วก็จะได้หมูไปนะครับ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้านะครับ จะมาแจกคลิปหน้านะครับ ว่าใครบ้างที่ได้หมู หมูไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครมาไวก็ได้หมูไปไปนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแจกก็ตามนั้นเลยนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแจกจริงๆสำหรับคนแรกนะครับ ก็เป็นกลิมนะครับ สำหรับคนแรกใครที่ได้เร็วสุดนั่นคือคนแรกก็คือกลิมนะครับ ก็รีบ รีบมากัน รีบมาส่งมาหากันนะครับ จากเส้นทาง Facebook นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนั่นนะครับ พวกนั้นแหละครับ หลายตัวแหละ แต่คือผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวแรกก็คือกริมนั่นเองนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่แอดแล้วนู่นนี่นั่นแล้ว เดี๋ยวก็จะก็บอกมาด้วยแล้วกันนะครับ โอเคว่า ตัวไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ